จำไรเนอร์ป้อนนี่เราจะไปดวงจันทร์แล้วนะ เฮ้ยไปแล้วจรวด เฮ้ยเราจะมาเอาเงาออกนะนะป้อน นี่เราจะไปดวงจันทร์แล้วนะจับดีๆนะเฮ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้วไปแล้วโอกาสแล้ว โว้โว้โว้ โอ้ โอ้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  เอียงแล้วยังเอียงแล้วเร็วจับแล้วโอ้ยโอ้ยหลบแล้วหลบหินแล้ว หลบหินแล้วนะหลบหินแล้วตกแล้ว โอ้ยเลี้ยวแล้วโอ้ยโอ้ยยิงใครยิงมาเนี่ย ยิงกันแล้วโอ้ยตัวอะไรเนี่ย กลับแล้วป้อนกลับถึงโลกแล้วนุ่นถึงโลกแล้ว มาจอดแล้วสวนสนุกจอดที่เดิมเลยนะ บึ้ม